สวัสดีวันจันทร์ที่เราทั้งหลายนะคะ ทั้งชาวกรุงเทพและชาวต่างจังหวัดใกล้เคียงเนี่ย เฝ้าระแวงน้ำท่วมกันอยู่ ไอ้คนอยู่รอบนอกอ่ะก็คงท่วมไปแล้ว ก็คงสบายใจชิลไปละทำใจปลงอะไรอย่างเงี้ย แต่คนที่บ้านมันยังไม่ท่วมอ่ะ มันพารานอยนะเว้ย เหมือนแบบ มาสักที รอนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย วันนี้จะมาปาดโชว์ในธีมของ30บวกโสด on sale พลอยเชอร์มาน ก็วันเสาร์ไปดูกับโสรยานะโสรยาจำเลยรัก นางก็ยังโสดอยู่ และนางก็ on sale ก็เลยพาชวนกันไปดู ปรากฏว่าก็หนังก็โอเค ไม่ได้เลิศปลื้มปิ่มมากหรือจะเป็นเพราะฉันปลื้มไอ้วัยรุ่นพันล้านขายสลายเถ้าแก่น้อยไปแล้ว ฉันก็เลยแบบรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่สุดอะไรอย่างเงี้ย ก็ลุคแต่งหน้านางแบบอยู่ในเทรนนะนางออกแบบ ชมพู ชมพูแบบ shocking shocking อ่ะ แล้วก็ปากก็แบบชมพูนิดๆบานๆเย็นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดนั้น ขอแถลงการก่อนได้ปะ แถลงการเหมือนแบบเขาแถลงน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันแถลงการก่อนปาดหน้า เพื่อที่จะเคลียร์ความเข้าใจร่วมกันในการใช้บริการหรือว่าใช้งานของเว็บเพจมูมามพาเพลินนะ คือมันก็มีแหละว่า เฮ้ยแบบ เธอไปลอกแบบเลียนแบบอะไรโมเมพาเพลินเขาเปล่าอะไรเงี้ย คิดเองเป็นไง ฉันก็บอกว่าเฮ้ย ถ้าฉันคิดเองไม่เป็นอ่ะ ฉันคงตั้งชื่อโมเมพาเพลินตามพี่โมเมไปแล้ว แต่ฉันแบบ create ได้นะเว้ยมูมามอะไรอย่างเงี้ย ที่มาที่ไปก็แค่นี้ ซึ่งวัตถุประสงค์อย่างที่ฉันบอกไปแล้วคือว่า มันมีหลายๆคนน่ะ ที่แบบอยากแต่งว่ะ แต่แต่งแบบ ไม่โดนสักที เอ้ยทำไมมันยากงี้วะอะไรเงี้ย แต่งออกมาให้งาม จริงๆแล้วคืออยากให้เป็นเทคนิคที่ง่ายๆ ไม่อยากจะใช้คำว่าสอน เพราะว่า ฉันไม่ใช่กูรู <laughs> ฉันไม่ได้เรียนมา ฉันรักเฉยๆอะฉันอยากทำ ฉันอยากโชว์อะไรเงี้ย ก็เรียกว่าแชร์ให้กันดูแล้วกัน ชอบก็เอาไปแต่งตาม ไม่ชอบก็ลืมๆมันไป ไปดูละคร ไปดูอะไรให้มันเพลินๆ แล้วก็ลืมเรื่องนี้ของฉันไปซะอะไรอย่างงี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือ เอ๊ะ หน้าแฟนเพจหล่อน หล่อนมีทั้งขายของ หรือหล่อนจะสอนแต่งหน้า เลือกเอาอันใดอันหนึ่งนะ มูมมาม ฉันก็บอกว่า ถ้าหล่อนดูฉันแต่งหน้าแล้ว เฮ้ย โอเคว่าอยากแต่ง เฮ้ย เราจะไปซื้อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทาง จริงๆพูดให้สวย แต่จริงๆคือฉันขายของนั่นแหละ แต่ว่าขายของไปด้วย แล้วก็ ปาดโชว์ ปาดโชว์ไป เพราะเราก็ชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือ ได้เป็นไอเดียด้วย แล้วก็มีของให้ซื้อด้วยเลือกช็อป ใครไม่อยากช็อปไม่เป็นไร ฉันไม่โกรธ ไม่ได้คิดอะไรใดๆทั้งสิ้น ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอบคุณที่เข้ามาดูกัน แต่ถ้าสมมติว่าคนที่อยากจะซื้อของช็อปของ ก็เข้าไปเลือกได้ใน online store ได้เลย อีกอันนึง อ้าว ก็ไหนหล่อนบอกว่า หล่อนแบบไม่อยากให้แบบ option เยอะ แต่งเยอะ นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ทำไมของแต่ละอย่างเอามาขายแบบ เฮ้ยมันแบบ แพงจังวะอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบไม่เหมาะสำหรับคนที่แต่งเบาๆ แต่งง่ายๆอะไรอย่างงี้ ก็ขอเคลียร์ก่อนว่า คือเนื่องจากว่า แฟนเพจของเราเนี่ย เราเปิดรับนะคะ ทั้งทุกกลุ่ม มีทั้งคนที่แบบเซียนแต่งหน้า เป็นเซียนนักปราชญ์อ่ะหรือว่าแบบมือสมัครเล่น หรือว่าคนที่แบบ แต่งไม่เป็นเลยอะไรเงี้ย อยากมาศึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องทางในการที่จะตอบรับลูกค้าของเราเนี่ย ก็เลยมีทั้งสองกลุ่มราคา ที่เป็นแบบโหระดับโปรเขามาช็อปกันเลยอะไรเงี้ย อันนั้นก็ปล่อยเขาไป ก็คือ ก็ตามสบาย เชิญช็อปเชิญชม แต่ถ้าคนที่แบบ แบบขอเป็นมือสมัครเล่นบ้างอะไรบ้าง ฉันก็มีนะ มันก็แบบไม่ได้ราคาแบบว่าแพงมากอะไรมาก แต่ว่าคือ เห็นใจแม่ค้านิดนึง คือฉันแบบลงทุนแบบถ่อไปดิวมาถึงต่างประเทศก็ ลองช็อปกันดู เอาละโอเค มาเขียวมะนาวเรา เริ่ม palette เดิม โซนที่จะใช้ก็คงจะเป็นโซนเขียวนะ เขียวเหลือง เขียวมะนาว แล้วก็เขียวเหลือง เหล่านี้ เริ่มแรกก็คงจะเริ่มที่เหลืองก่อน ตัวเหลืองนี่มันจะออกแบบประมาณอย่างเงี้ย ลงเหลืองที่หัวตานะ ลงที่หัวตาก่อนเลย สักประมาณ เกือบครึ่งดวงตานะ เสร็จแล้วก็ลงตรงนี้ balance กัน เทคนิคของ มูมมามคือฉันต้องทาสองตา ไปในจังหวะเดียวกัน เพราะว่า เหตุผลง่ายๆคือ ฉันขี้ลืม นี่นะ เหลืองแล้วนะ โอเค อันดับต่อมานะ ใช้เขียว เขียวอ่อน ปาดนางเป็นอันดับที่สอง เขียวอ่อนอันดับ2อะ จริงๆมันไม่มีชื่อเรียกอะอยากจะเรียกเหมือนกัน เหมือนที่เขาเรียกชื่อแต่ละสีในพาเลตของในกงในเกตอะไรอย่างงี้ ฉันก็ไม่มีชื่อจะเรียกไงมัน88หลุมอะ เดี๋ยวว่างๆถ้ามีเวลาก็จะไปตั้งสมญานางให้นางว่าแต่ละสีแต่ละหลุมนางจะชื่ออะไรดี ถ้า นิมิตได้ก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบ มีเหลืองด้วยเขียวด้วยนะ ทีนี้ก็เริ่มเขียวเข้มขึ้น มะนาวเข้มขึ้น ใช้สีเข้มสุด เขียวเข้มสุด ลง ตรงหางตานะ เบาๆ แล้วเดี๋ยวเบลนแล้วมันจะดีขึ้น ลงตรงหางตา ให้มันมีความเขียว ชัดขึ้น เสร็จแล้วถ้าเกิดใครมีแปรง blend จงใช้แปรง blend แต่ว่าฉันไม่มีฉันก็ ใช้ตัวเก่า blend ก่อน เหมือนชงโอวัลตินอะ คนๆนี้มันเข้าๆกัน อย่าให้น้ำตาลมันไม่ละลายเป็นเกล็ดนะ โอเค ตรงนี้ หางตาล่างเธอก็ใส่เขียวนี้เข้าไป ให้มันไปด้วยกัน เขียวเข้มเขียวเข้ม แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ใช้ตัวเหลือง ที่อยู่ใน พาเลตที่เราทำตอน ใส่เข้าไปหัวตาตอนแรกอะ ก็เกลี่ยนางหน่อย จากหัวตาล่างนะ มาที่กลางตา กรีดหางตาก็ได้ขอบตาก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่กรีดก็จะเป็นเบาๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้สีพวกสีเข้มๆช่วยเข้าไปนิดนึง วันนี้ก็กรีดสักหน่อยให้มันคมๆถ้าเกิดใครมีแบบที่เป็นน้ำหรือเป็นเจลก็ปาดได้นะแต่ว่าตอนนี้เรากำลังปลื้มปริ่มแบบครีมเพราะเรารู้สึกว่ามัน เขียนง่าย เขียนให้ชิดขอบตา ใช้แปรงตัวนี้ปลายตัดเหมือนเดิม เขียนคิ้วก็เทคนิคเดิม วาดกรอบให้นางก่อน วาดกรอบลงขอบลงเส้นให้นางให้มันเรียบร้อย แล้วจึงค่อยมาถม พอถมแล้วเกลี่ย นี่ เขาจะเรียกว่าเป็นเหมือนมัสคาร่าที่เป็นสีแบบ ออกน้ำตาล ตัวนี้มันเป็นน้ำตาลโคลนๆนะ ข้อดีของนางคือ drop สีได้ด้วย แล้วนางก็ ช่วยในการแบบ จัดระเบียบขนคิ้วอะ นางก็จะอ่อนขึ้น หน้านางก็จะเบาขึ้น โดยหลักแล้วเนี่ย ไม่รู้หลักไหนอะคิดเอง ถ้าตาออกเขียวอะแก้มควรจะออกเป็นพีชพีชหรือเป็นส้มๆใช่ปะ แต่ว่าคือเนื่องจากว่าเทรนด์ชมพูมันมาแรงอะอยาก ก็ขอใช้ชมพู ช้อปปิ้ง palette นี้สองสี ผสมกัน ให้มันออกมาเป็นแบบ ชมพูชมพูหวานหวาน แก้ม หน้ากลมปาดเฉียง หน้ายาวปาดพาดตรง เฉียงก็ดึงไปหูบ้างอะไรบ้าง พาดตรงนี้นิดนึง ใช้ลายใช้ลาย ไม่เลวร้ายจนเกินไป โอเค นางเอก วันที่แล้ววันก่อนเทปก่อนพูดผิด โชว์มาแล้วเทปนี้ก็คืออ่ะ Shocking เช่นเดิม ปาดนางเบาๆ เพราะว่าเดี๋ยวเป็นแค่รองพื้นเช่นเดิม เดี๋ยวเอากระดาษทิชชู่ซับออก แล้วเดี๋ยวเอา gloss ช่วย blend drop สีนางนะ จริงๆ ถ้าเกิดใครไม่ชอบ คือใครชอบแรงอ่ะ อันนี้ได้เลย ไม่ต้อง blend ไม่ต้อง blend ไม่ต้อง drop เอานางออกหน่อยนึง เสร็จแล้วใช้ gloss ของยี่ห้อไหนก็ได้ สีที่มันแบบ drop ๆนิดนึง ออกนูดๆจะได้ช่วย อันนี้มันออกชมพูไปแล้วอะของตัวนี้ ใครมีนูดจะเลิศมากนะ แต่ถ้าใครมีแบบออกชมพูก็โอเค ได้ไหมล่ะเนี่ย ผม อ้าว ลืม ปัดนางซะหน่อย จริงการแต่งหน้าเนี่ย มันไม่ได้ fix แบบ step by step หรอกนะ ใครอยากจะ ไป step ไหนก่อนก็ได้ แต่ก็ให้มันแบบอ้างอิงบนหลักความจริงบ้างอะไรบ้าง ไม่ใช่แบบปัดมาสคาร่าก่อนทาตาทาอายแชโดว์นี่มันก็ผิดวิถีมนุษย์ไปนิดนึง โอเค อยากให้กล้องดีจังเลยอ่ะ สงสัยต้องแบบ หยอดกระปุกอ่ะ หาตังค์ซื้อกล้องดีๆมาทำให้เราละ เพราะว่าอยากให้เห็นแบบตอนแบบ สวยๆกันบ้างอะไรบ้าง อ่ะ พอจะเป็นเชอร์มานได้ไหม หรือยังเป็นมุมมามอยู่ ไปละจ้า ขอให้ไปแต่งกันได้สวยๆเลิศๆ ใครแต่งได้งามกว่าฉันก็เอามาแชร์กันบ้างอะไรบ้าง บ๊ายบาย